อันนี้สอนเอาพลาสติกใส่ถังก่อนไขให้แน่นเสร็จแล้วก็ยกมานี้เลยค่ะ วางตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
ဒီမှာပဲထားလိုက်
ดูเช็คดูก่อนว่า เตาสกปรกไหม
อ่า
อ่ะไม่สกปรกแล้วอย่างเงี้ยคือกลั่นได้แต่ถ้ามีขี้ขยะข้างในเยอะตักคัดแคะออกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปตันรูน้ำมันอ่ะแล้วเราก็เช็คอ่ะ
ก็ออกปากออกออก
เอาน้ำมันใส่ให้เต็มค่ะ เทให้เต็มเลยนะคะ
ไม่เต็ม
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำมันไปใส่ที่ฐานเตา แล้วเราก็เอาน้ำมันที่เรากลั่นไว้นั่นแหละค่ะ
เอาคุณมาแล้วแต่ อ๋อคือกูตัวน้ำมันอยู่ที่
เศษน้ำมันอะ เรากะเอาอ่ะประมาณห้าฝาตีว่าประมาณห้าฝา ใส่อีกใส่อีกนิดนึง อ่าโอเคค่ะเทลงไปที่เตาเลย อืม
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราเอากระดาษทิชชู่มาจุดแล้วก็
ใส่นี่
ใส่ลงไปในฐานเตาค่ะและรอประมาณสิบห้าหรือสิบนาทีเราค่อยเร่งลมนะอ่ะโอเค อันนี้ก็รอให้ฐานเตาร้อนเลยประมาณ เอ่อ สิบนาทีพอฐานเตาร้อนปุ๊บเราค่อยๆเร่งลมเสียบปลั๊กพอฐานเตาเริ่มร้อนแล้วปุ๊บเราก็จะเร่งลมนิดนึงดูเช็คดูก่อนแค่กดประมาณนี้นะกดอย่างนี้นะคะ เห็นไหมนิดเดียวมันก็ขึ้นแล้ว พัดลมก็ขึ้นแล้วแล้วเอานิดเดียวพอค่ะนิดเดียวก็มีความแรงแล้วเห็นไหมไฟของแรงของเราแรงได้ระดับอกนะแต่เราไม่ใช้ขนาดนี้นะคะ เราเอาเบาๆพอค่ะ อ่ะแล้วเราก็เปิด น้ำมันขี้โลลงมา เอานิดเดียวพอนะ เนี่ยค่ะอันเนี้ยก็คือไฟได้ระดับแล้ว พอเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเรายกไปใส่ฐานเตาเลยค่ะ แรกๆจะมีควันเล็กน้อยนะและเดี๋ยวมันหายไปเองค่ะ ทุกครั้งที่กันเราควรเปิดวาล์วทุกครั้งรอให้แก๊สออกที่หัวเตาสีทองนี้ก่อนนะคะเราถึงจะปิดวาล์วตัวนั้นนะวาล์วที่ฝาถังนะคะอ่ะถ้าอย่างเงี้ยคือไฟยังไม่ขึ้นดีปุ๊บเราปิดน้ำมันขี้โลก่อนแล้วเราก็รอรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าเสื้อเตายังไม่ร้อนดี อืมแล้วเราก็ค่อยเร่งเร่งลมใหม่นิดนึงแล้วเราก็ค่อยเร่ง เร่งน้ำมัน เร่งน้ำมันลงไป แรกๆจะมีควันออกมานิดหน่อยประมาณสิบนาทีนะหลังจากนั้นเดี๋ยวควันจะหายไปเองนะคะเราพยายามปรับน้ำมันขี้โลให้เล็กๆนะ เพื่อว่าเราจะได้ไม่เปลืองนะคะดูนะ ค่ะแล้วก็เอาอะไรคลุมให้มิดชิดปิดได้เลยค่ะ ปิดเลยเลยค่ะครอบได้เลย ร้อนไหม ร้อน นี่แหละค่ะทีนี้ก็ รอยาวไปเลยค่ะ ชั่วโมงครึ่งน้ำมันก็จะเริ่มออกนะจ๊ะอันนี้เรากลั่นน้ำมันดีเซลนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเรารอให้แก๊สออกที่ปล่องสีทองนะเราถึงจะปิดวาล์วถังนะคะห้ามลืมเด็ดเป็นเด็ดขาดทุกครั้งต้องเปิดไว้ทุกครั้งนะคะเริ่มเซตตัวได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรอแก๊สออกประมาณ เอ่อครึ่งชั่วโมงนะคะ